บอกรัฐว่าแล้วต่อไป มองนี้ก็จะกลายเป็นจุดเช็คอินนะครับนี่ครับเพราะว่าสร้างหลังก็คือวัดอรุณครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สร้างถูกที่ถูกเวลาเสียจริงๆ โอ้โห ด้านพูดคือวัดอรุณครับ โอ้โหพี่น้องครับ เป็นชาวต่างชาติมาถ่ายรูปครับโอ้โห งามเด้ครับวัดอรุณครับพี่น้องครับ นี่คือท่าเตียนนะพี่น้อง แต่ทางด้านนี้คือพระบรมมหาราชวังครับ เดอะแกรนด์พาเลซนะพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็คือวัดโพครับ วัดโพ วัดพระเชตุพน วิมลมังคลารามครับ นี่คือท่าเตียนครับพี่น้องเป็นร้านค้าเนาะเป็นตึกสีเหลืองครับนี่ครับ โอ้โห สับเด้ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นรูปทรงสมัยเก่าเนาะนี่ครับ ว้าว โอ้โหพี่น้องงามเด้ครับโอ้โห แต่งชุดไทยครับดังนางฟ้าพี่น้องเอ้ยนี่ครับสับเพิงเนาะ เป็นสาวชาวต่างชาติครับนี่ครับอือหือ โอ้โห แถวนี้ก็เป็นร้านค้าเนาะพี่น้อง ขอกราบทักทายสำบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองฝากฝั่งเฮาเดอร์ครับ FC คนไทย FC คนลาวเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะขอพาพี่น้องนะครับ มาเทส้มท่าเรือเปิดใหม่นะครับคือท่าเรือท่าเตียนเนาะ เพิ่นกะเปิดตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนนะครับ วันนี้ก็จะขอพา FC มาเที่ยวชมนะครับ เป็นท่าเรือเปิดใหม่เนาะ ด้านนี้ก็เป็นทางเฮาครับพี่น้องนี่ครับ แต่ด้านขวามือนี่เป็นท่าเรือเก่าด้วยครับเป็นท่าเรือเก่าเนาะ แต่ตอนนี้ก็เลิกใช้งานนะครับ นี่พี่น้องเรือข้ามฟากไปวัดอรุณครับ ท่าเรือท่าเตียนเนาะ ท่าเตียนเพียนี่ครับพี่น้อง เป็นท่าเรือสร้างใหม่เนาะนี่ครับ ว้าว งามดีครับ ท่าเรือข้ามฟากครับ5 บาทเนาะ วัดอรุณ5 บาทนะครับพี่น้องนี่ครับ เปิดตั้งแต่5 โมงเช้า ถึง 19 นาฬิกาครับเอาพี่น้องเปิดตี 5ครับเปิดตี 5ถึง 19 นาฬิกาเนาะ ท่าเรือท่าเตียน N8 ครับ ท่าเรือท่าเตียน ด้านขวามือก็เป็นร้านค้า เห็นว่าต่อไปม่องนี้เพิ่นกะสิม้างทิ่มเนาะ ม้าง หรือว่ารื้อเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห พี่น้องเบิ่งนะครับ งามเด้เนาะ ท่าเรือท่าเตียนเปิดใหม่นี่ครับ ออกโทนสีเหลืองครับ ออกโทนสีเหลืองท่าเตียนเนาะ ว้าว นี่ครับ คนเต็มครับ เพิ่นก็เริ่มมาใช้งานเนาะ เป็นท่าเรือเปิดใหม่ สร้างถูกที่ถูกเวลาเสียจริงๆ ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นรูปทรงคล้ายในสมัยในหลวงรัชกาลที่ 5 ของไทยนะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ ต่อไปม่องนี้ก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คเนาะ ทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเพิ่นก็จะมาเที่ยวชมวัดอรุณแล้วก็จะมาถ่ายรูปนะครับ แต่ทางด้านพี้เป็นท่าเรือม่องเก่าด้วยครับ ต่อไปก็จะรื้อทิ้งเนาะ ต่อไปม่องนี้ก็จะสวยงามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านขวามือนี่ครับ ต่อไปก็จะรื้อทิ้งครับ เห็นว่าม่องนี้เป็นพื้นที่ของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนาะ ต่อไปรื้อทิ้งเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห งามเด้พี่น้องนี่ครับ ป๊าดเนาะนี่ครับ ออกโทนสีเหลืองเนาะ ด้านพู้นกับวัดอรุณครับ โอ้โห ม่องนี้เพิ่นเปิดใช้งานเมื่อวันที่ 5 เมษายนครับ เมื่อวันที่ 5 เมษายน แต่วันนั้นบ่าวนัทก็ไม่ได้มาครับ อ๋อ ด้านนี้เป็นทางเข้าออกท่าเรือท่าเตียนชั่วคราว แสดงว่าต้องมีทางเข้าหลายด้านเนาะ ออกโทนสีเหลืองครับ เข้าขึ้นมาแล้วก็จะเจอท่าเรืออันแรกเนาะ ม่องนี้ไปปากเกร็ด ไปไอคอนสยาม ไปนนทบุรีครับพี่น้องนี่ครับ เป็นท่าเรือ เป็นเรือด่วนเจ้าพระยาครับ เริ่มตั้งแต่ปากเกร็ดครับ มาพี้ครับพี่น้อง มาฮอดเอเชียทีคครับ นี่ครับ มาถึงเอเชียทีคเด้อครับ เป็นเรือด่วนเจ้าพระยาเนาะ เพิ่นกะเริ่มมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าครับ ที่นนทบุรีเนาะ 6 โมงเช้าครับพี่น้องนะครับ อันนี้คือเบอร์โทรนะครับอันนี้คือเบอร์โทรครับ เบอร์โทรของ เรือด่วนเจ้าพระยาครับตอนนี้ก็มีชาวต่างชาตินั่งเต็มครับด้านในเนาะนี่ครับเป็นที่พักคอย ก็มีจอบอกเวลาเนาะ เป็นทั้งตัวอังกฤษตัวไทยครับ N8 เนาะมองขายตั๋วครับ สวยจริงๆ สวยงามโอ้โถงนะพี่น้องและก็ไม่ร้อนด้วยครับ แต่ของเดิมร้อนมากครับแต่ของใหม่นี้ลมเย็นสบายครับ สับเพิงนะพี่น้องแต่ด้านพูนไปวัดอรุณนะครับ เป็นท่าเรือไปวัดอรุณนะครับ นี่ครับพี่น้อง มุมนี้สวยงามมากครับโอ้โห ฉากหลังก็คือวัดอรุณครับ ว้าวนี่ครับ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับ โอ้โหพี่น้องสับเพิงเด้อครับนี่ครับ ท่าเรือท่าเตียนครับนี่ครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆครับ น่ามาถ่ายรูปเนาะ ด้านหน้าก็เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ แม่น้ำที่ไม่เคยเหือดแห้งเนาะ จากแผ่นดินไทยครับ โอ้โห เปิดถูกที่ถูกเวลาเสียจริงๆพี่น้องเอ้ยนี่ครับ บ่าวได้คิดว่าตรงนี้นะครับ ถ้าค่ำมาเนาะ จะสวยงามมากครับ ตรงนี้เพิ่นก็จะเปิดไฟเนาะ และวัดอรุณก็จะเปิดไฟนะครับตรงนี้ก็จะสวยงามมากนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นท่าเรือ ข้ามฟากไปวัดอรุณครับ ค่าเรือ5 บาทนะครับ ค่าเรือ5 บาท ไปวัดอรุณ สวยจริงๆสวยจริงๆ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ สับเด้ครับ โอ้โหนี่ครับ พื้นที่กว้างขวางเนาะ กว้างขวางใหญ่โตและสวยงาม กว่าของเดิมมากครับ เห็นว่าของเก่านั้นเป็นท่าเรือเอกชนหมดครับด้านพูนครับ แต่นี้ก็เป็นของกรมเจ้าท่านะครับ ท่าเรือข้ามฟากไปวัดอรุณ ค่าโดยสาร5 บาทต่อคนรถจักรยาน10 บาทครับ เปิดตั้งแต่เวลาตี 5ถึง 19 นาฬิกาของทุกวันนะครับพี่น้องนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ท่าเรือท่าเตียน เปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห รูปทรงการก่อสร้างคล้ายยุครัชกาลที่ 5 เนาะพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คล้ายครับพี่น้อง นี่ครับ ป๊าด นี่ครับ ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย หลั่งไหลมาเที่ยววัดอรุณครับพี่น้อง นี่ครับ เต็มครับ นี่ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็แต่งชุดไทยครับ สวยจริงๆ ครับ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โต แล้วก็เย็นสบายครับพี่น้อง นี่ครับ เย็นมากครับ โอ้โห งามเด้ครับ วัดอรุณครับ สวยจริงๆ ครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นโรงหนังเนาะ เป็นโรงหนังครับพี่น้องครับ เป็นที่นั่งเนาะ นี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆ สวยจริงๆ ครับ ก็ต้องขอเชิญนะครับ FC ครับ ขอเชิญมาเที่ยววัดอรุณครับ ให้มาที่ท่าเรือเปิดใหม่นะครับ คือท่าเรือท่าเตียนนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการแล้วครับ สุดจะบรรยายนะพี่น้อง สร้างถูกที่ถูกเวลาเนาะ นี่ครับ คนเต็มครับ เพิ่นกะมาข้ามเรือครับ ไปที่วัดอรุณเนาะ ไปเที่ยวชม บางคนกะเสื้อชุดไทยครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะครับ เพียงแค่พาพี่น้องมาชมความงามเนาะ ของท่าเรือเปิดใหม่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ เพิ่นก็มาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับ บ่าวรัฐว่าแล้ว ต่อไปหม่องนี้ก็จะกลายเป็นจุดเช็คอินนะครับ นี่ครับ เพราะว่าฉากหลังก็คือวัดอรุณครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สร้างถูกที่ถูกเวลาเสียจริงๆ โอ้โห ด้านพูดคือวัดอรุณครับ โอ้โหพี่น้องครับ เป็นชาวต่างชาติมาถ่ายรูปครับโอ้โห งามเด้ครับวัดอรุณครับพี่น้องครับ โอ้โห สุดจะบรรยายครับ งามพี่น้องเอ้ยนี่ครับ ท่าเรือท่าเตียนครับ นี่ครับ คลิปนี้กะต้องขอขอบใจเด้อที่เข้ามารับชมครับ ถ้าเพื่อชอบเจอก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจเด้อในการสร้างคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เอาพ่อซะมีเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อสวัสดีครับ บ๊ายบาย